ดีเลี้ยง
ท่านครับกรณีที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับท่านในฐานะที่เป็นนายแพทย์ อาสาธารณสุขจังหวัดครับท่านจะยังไงครับ
คือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องมันอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยเพราะว่าผมผ่าตัดไส้ติ่งมาเนี่ยผมว่าผ่าตัดมาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน รายนะ นะผมผ่าตลอดไม่มีหรอกครับภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นนี้คือถ้าจะเช่นอาจจะมีแผลติดเชื้อได้อันนี้โอเคเป็นได้หรือว่ามีการติดเชื้อในช่องท้องได้แต่อัมพาตมันไม่เกี่ยวกับไส้ติ่ง ซึ่งระหว่างที่ตรงนั้นเขาอาจจะมีโรคเบาหวานโรคความดันอะไรแล้ว
เขามีเบาหวานครับ
อ่าอาจจะเส้นเลือดในสมองเขาตีบเขาอะไรซึ่งมันอาจจะเกิดพร้อมๆกันได้ใช่ไม่ใช่โรคแทรกซ้อนจากการผ่าตัดแต่
เป็นโรคประจำตัว
เป็นโรคมาแล้วซึ่งมันพร้อมจะเป็นทุกเมื่ออันนี้ผมเล่าประวัติให้ฟังตรงๆเลยนะ จากประสบการณ์ชีวิตจริงเลย
ว่าน้ำนาคราชคืนชีพนั้น เป็นยา
ที่สองเวลาสามีภรรยาไปไร่ไปนาอย่างเงี้ยครับเหนื่อยกลับมาคนแก่อยู่บ้านเขาจะเตรียมยาตรงนี้ไว้ให้
จริงๆแล้วเนี่ยพันธุ์ที่ดีที่สุดเนี่ยต้องมาจากทิเบตก็คือแต่ว่าถั่งเช่าชีวโกนะคะ เมื่อเอา ดี เอ็น เอ มาตรวจเนี่ยเรามี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับท่านหนึ่งของการจัด สิบหกจังหวัดด้วยกันนะคะ เองนะคะแล้วก็ โถงประมาณสามสิบบูธด้วยกันนะคะก็มากมายค่ะ
กรมแพทย์แผนไทย ท่านผู้แทน ส่วนราชการต่างๆที่มาในวันนี้ครับ ช่วยกันทำงานเรื่องนี้มา เนื่องจากเป็นความตั้งใจของ ของทางการแพทย์เราด้วย แพทย์เราเนี่ย เราเรียกว่าปัจจุบันเรื่องแพทย์แผนปัจจุบัน ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชนนีทรงสนพระทัยเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับการทำจิตให้มีความสุขดำรงชีวิตอย่างอย่างใสกลางๆเหมือนแนวคิดของแนวคิดของสองกล้องเข้าไปในปากกระทบเข้าไปกระทบเข้าไปไอ้นี่ไม่ยอม เจ็บมาก เข้าไป ปรากฏว่าเขาก็เหมือนเรือดำน้ำนะเข้าไป
ดูทางชีวิตงาน Primary Sector นะครับก็ก็น่าดีใจที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีได้ท่านมาเป็นผู้นำ การแพทย์แผนไทยน่าจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรี ท่านผู้แทนจากกรม สนับสนุนกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยจริงๆเราเองก็ มีบทบาททั้งหมดสี่ด้านที่จะเริ่มเริ่มนะครับในโรงพยาบาลชุมชนซึ่งตอนนี้ก็เริ่มไปได้ในหลายๆแห่งนะแต่ อาจจะยังไม่ไม่